คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงขี้บ่นนะกับวันเสาร์สิตอนเช้านะ เอาเป็นว่าตั้งใจที่จะมาเล่น Lucky Time โดยเฉพาะเลยนะ เช้าวันเสาร์แบบนี้ Lucky Time รอบแรกแจ้งมาแล้วนะ ในหัวนึกเลยนะ สายปั่นอย่างเดียวนะ เช้านี้นะ มี สองตัวให้เลือกนะ ของ pg นะ ส่วนอีก สองค่ายลุงขอข้ามไปก่อนนะ ลุงขอเลือก pg กันมีมาจองเวกับ Super Market นะมาจองเวเพิ่งเล่นไปเมื่อวันก่อนวันนี้ขอสบายใจหน่อยแล้วกันเล่น Super Market กับช่วง Lucky Time นะช่วงซึ่งเพิ่มอัตราการจ่ายแต่ไม่ได้การันตีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่ามันจะแตกอย่างน้อยๆอ่ะเข้ามาดูในกลุ่มมี Lucky Time ไม่พอนะอุ๊ยเดี๋ยว ไอ้ยามาจองเวอ่ามาจองเวเหมือนจะไม่จ่ายนะเกลือจัดเนี่ยข้อมูลแบบนี้เอามาประกอบกับ Lucky Time ได้นะแม้จะเข้า Lucky Time แต่ถ้าล่าสุดมันไม่ค่อยจ่ายก็หนีหนีไปมั่งก็ได้นะส่วนก่อนหน้านี้โอ้มันมีทั้งได้ทั้งไม่ได้เว้ยเออช่างมาลุงขอเป็น Super Market ละกันนะกับเช้าวันเสาร์แบบนี้นะทุน สองพัน บาทเบาๆมาลองดูกันว่าจะแพ้จะชนะนะใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มแบบตะกี้ก็ลิงก์คอมเมนต์แรกนะทิ้งไว้ให้ตอนนี้เข้ามาดูในเกมกันดีกว่านะ เกมนี้ใครยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวลุงพาเข้ามาดูอีกครั้งแล้วกันนะกฎกติกาง่ายๆเลยนะ ฟังง่ายแต่เอาจริงแม่งทำโคตรยากเลยนะแปดตัวนะในกระดานอ่ะมีแค่แปดตัวขั้นต่ำก็จะมีการคำนวณนะของแพงๆก็เป็นพวกกุ้งน่องไก่นมขนมปังเนยนะพวกนี้จะแพงลดหลั่นกันมาเลยบอกเลยว่าใครเห็นกุ้งแปดตัวนี่แม่งกดสาธุกดดีใจไว้เลยนะส่วนพวกนี้ก็ มาเหอะให้มีคำนวณไว้ก่อนได้หมดนะ อ่ะมา ส่วนตัวคูณก็จะขยับนะเกมนี้ตัวคูณจะสุ่มตกลงมาทันทีนะ scatter ก็สามตัวมีทั้งหมดกี่หมุนสิบรอบอะไรก็คะเคล้ากันไปนะมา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 เข้าเกมกันดีกว่า ทุน สองพัน ลุงขอเล่น bet bet สิบก่อนเลยแล้วกันนะ ไม่กดนะ ขอเป็นเทอร์โบแล้วกันขอเป็น auto ไม่ใช่เทอร์โบห้าสิบหมุนไปลูกเทอร์โบ มาดูกันนะแปดตัวนะถึงจะคำนวณเหมือนจะง่ายแต่บอกเลยยาก ยากนะแต่นี่อาศัยกับ Lucky Time นะลุงเล่นก่อนเวลา Lucky Time ประมาณห้านาทีนะ ถามว่าทำไมถึงเล่นก่อนหน้าทีก็กูว่างตอนนี้ <laughs> ขี้เกียจมานั่งรออยู่นะพอดีนั่งหน้าคอมแล้วเข้าเลยดีกว่า ปั๊บมา สองจุดห้า เดี๋ยวถ้าเกิดไม่จ่ายค่อยโทษเวลาเข้ามาก่อนแล้วกันนี่เป็นข้ออ้างของลุงได้อย่างดีไหมไม่รู้นะ แต่อ้างนะถ้าเกิดไม่จ่ายโทษว่ามาก่อนเวลานะ มาต่อสองคูณสองเป็นสี่นะมันจะเอามาบวกกันนะตัวคูณจะบวกกัน ตัวคูณจะบวกกันมากันต่อสี่บาทไหลมาต่อ ไหลไปลูก สิบลุ้นตัวคูณ บอกเลยว่าถ้าเกิดคำนวณมาเยอะตัวคูณแม่งไม่ค่อยร่วงหรอกนานๆจะร่วงมาเหมือนกับเป็นฝนดาวตกอ่ะ เห็นดาวตกยังง่ายกว่าเห็นฝนดาวตกไงนี่สิบห้าบาทดอกแบบนี้ตัวคูณตกยาก ยิ่งแบบนี้ตัวคูณตกยากแต่ถ้าตกจะดีมากเห็นไหม สเต็ปของเขาเลย pg อ่ะอยู่แนวแนวนี้แหละมากันต่อน่านนมกับน่องเกือบไปโอ้โหคูณห้าแม่งคำนวณไม่ร่วง คูณสองเนี่ย ดอกเบาๆอ่ะเห็นบ่อยคำนวณนิดๆและติดตัวคูณมาหน่อยๆนะ ลุ้น scatter ก่อนไอ้ยายังไม่ลงได้คูณสองมาอยู่ หัวหอมมาก่อน เออมาอยู่คูณสองมีตัวอะไรใกล้ๆมั่งอุ้ยหัวหอมหัวหอมใกล้สุดติดอยู่นั่นติดติดมาต่อหัวหอมใกล้สุด อันนี้เป็นขนมปังก็ได้ลุ้นอยู่นะติดไม่ติด ไอ้ยายากแล้วนะคูณสองมาเป็นสี่สิบห้าบาทนะ พอเล่นกันบ่อยๆก็จะรู้แก้วรู้แนวกันนะขนาดรู้แล้วยังโดนแดกเกือบทุกวันเหมือนกันนะ <laughs> คำว่ารู้ในที่นี้คือเอาตัวรอดดีกว่านะวันนั้นอาจจะแพ้เยอะแพ้น้อยอ่ะไอ้นี่คือรู้นะถ้าเกิดไม่รู้อาจจะหมดทุกวันก็ได้ อ่าขอขยับอีกหนึ่ง bet เป็น bet ยี่สิบสักสามสิบหมุนนะทุนหกร้อยบาท ไล่ bet ไล่ bet แต่ไม่อยากไล่จำนวนหมุนขึ้นไปนะ ขอขยับทีละนิดก่อนแล้วกัน จำนวนหมุนให้มันโอ้ยได้ลุ้นอีกรอบหนึ่งลูก โอ้ยได้ลุ้นกุ้งเหมือนกันนะนั่นไอ้โอ้โหกุ้งหกตัวแม่งขาดอีกสองตัวไม่นั้นได้เยอะนะนั่น ไปกันต่อแอปเปิลลุ้นตัวคูณตอนนี้ไม่ลงมานะ มาลุ้นเสียวตรง bet ยี่สิบก็ได้อยู่นะ แม่ไม่ติดกล้วยดูดิหกอัน แปดเหมือนจะง่ายนะแต่เอาเข้าจริงยากนะ คูณห้ามาก่อนขยับมา เกมใหม่ล่าสุดของ pg ก็ลักษณะนี้แหละแต่แม่งเล่นโคตรยากเลยรถ ไอรู้สึกจะชื่อคอยเกมเกมคอยอะไรสักอย่างที่เป็นรถเหมืองแร่ อันนั้นยากกว่านะตัว ขยับมา บ้าพอเป็น bet ยี่สิบนิ่งเว้ย เอาหน่อยดิเออ มาแล้วมาแล้วโอ้โหดอกนี้ตัวคูณถ้าล่วงนี่คือฝนดาวตกไม่มานะ อ่ะครบแล้ว bet ยี่สิบสามสิบหมุน เอ อาร์ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมดไวเหมือนกันนะมาดู bet ต่อไปนะ bet สามสิบถ้าเกิดเล่นสามสิบหมุนมันก็จะใช้ทุนประมาณเก้าร้อยบาทถามว่าตั้งแต่ดู bet สิบ bet ยี่สิบมาก็ยังถูไถได้นะ ขอใครไปถูไถกันที่ bet สามสิบอีก เอาอีกห้าสิบหมุนไปเลยไปพันห้า bet ที่สามมันชอบมีอะไรตื่นเต้นไงในความรู้สึกของลุงนะไม่รางวัลก้อนโตก็เข้าฟรีได้หรอวะ คิดเอาเองทั้งนั้นนะนั่น แต่ส่วนมากของลุงเป็นแบบนั้นจริงๆนะ bet ที่สามนะนี่สิบยี่สิบแล้วก็ bet นี้เป็น bet ที่สามสามสิบพอดี เอาหน่อยลูกคูณต้องล่วงแล้วแหละเอ้ยคูณต้องมาลูกดอกนี้แหมเหมือนที่บอกแหละมันจะมายากนะถ้าคำนวณเริ่มเยอะแล้วจะหาตัวคูณแม่งยากยากยาก ขยับต่อ ไอ้ยะไม่ลงมาเว้ย เนี่ยมาคำนวณเยอะแบบนี้ตัวคูณแม่งแทบจะไม่เห็นนะ โอ้โห สามสิบมายังไม่ติดอะไรมายังนิ่งๆยังนิ่งๆขยับที่โอ้โหคุณ ดังเออดังโอ้โหเออฮืออยู่สองคำเนี่ยตอนนี้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตามทุนพันกว่า เหี้ยถ้าไม่มาเลยนี่ลำบากนะนั่นอุ้ยยี่สิบแปดคูณลงเถอะอย่างดีได้โอ้โหเสียดายกุ้งกับน่องไก่แม่งมาอย่างเยอะ โอ้ไม่ติดได้ไงวะคูณสี่มาดอกนี้อ่าฝืนกลับมาหน่อยฝืนกลับมาหน่อยนึง แม่งตอนแรกว่าจะเล่นชิวๆตอนนี้เริ่มเริ่มจะไม่ชิวเว้ย โอ้โหดูมันดิ แม่ง bet สามสิบปกตินี่ทำงานได้ดีนะวันนี้ทำไมเป็นแบบ แบบนี้ไปได้วะ มา ทิ้งทวนกัน bet สิบห้าสิบหมุนดูดิ หรือว่ามันไม่ชอบเทอร์โบวะขอปิดเทอร์โบดูมั่งนะ อ่าพอปิดเทอร์โบคำนวณติด พอปิดเทอร์โบตัวคูณล่วงไหมนั่น ไม่ล่วงนะยี่สิบห้านะ อุ้ยพอเล่น bet สามสิบแล้วลงมา bet สิบเหมือนกับ กระชากอารมณ์ได้เยอะเลยนะ แต่ถ้าเกิด bet นี้ bet สิบมันจ่ายดีนี่จะนึกถึงไหนทำไมมึงไม่มา bet ก่อนหน้านี้วะคูณสี่ดอกนี้มาก่อนลูกขยับต่อบะเข้าไปสิบสองนะ อ่าลุ้น ลุ้นฟรีในฟรีเออพอปิดเทอร์โบแม่งลุ้นสนุกกว่านะ อย่างน้อยๆแม่งมีการตื่นเต้นมั่งเว้ย เออเออตัวอุ้ยตัวคูณมาเอาไปกันต่อคูณสองแล้วก็ลุ้น scatter กันต่อ เฮ้ยกุ้งโอ้ยกุ้งเจ็ดตัวชิบหายขาดอีกตัวเดียว โอ้โหถ้ามาอีกตัวหนึ่งก็ยังดีนะอือ เอาเว้ย มีอะไรกูลุ้นเยอะขึ้นมาหน่อยนะน่องไก่ตอนนี้ห้าน่องไม่พอหกน่องไม่พอ ลุ้น scatter ดีกว่าถ้าแบบนี้ลุ้นแตกนอกยากแล้วบอกเลย ลุ้นแตกนอกได้กลับมายากนะลุ้น scatter ไปทีเดียวเลยตอนนี้คูณสองลงมา กุ้งเจ็ดตัวอีกแล้วอ้อหกตัวหกเอ้ยเจ็ดตัวดิ แม่งเหมือนจะครบแปดนะลุงดูยังไงแปดตัวเมื่อกี้ ความที่อยากได้ไงเออองุ่นมาโอ้ยสีม่วงมาหน่อยลูกตอนนี้หกแล้ว ไม่ติดอีกแล้ว แล้วขยันนะไล่ bet สูงตั้งแต่ต้นนะแม่งพอช่วงท้ายแม่งลุ้นอะไรก็ได้นะตอนนี้ ไอ้มันติดมาเหอะ อ่าขยับนิดนึง กล้วยมาก่อน <laughs> ตอนนี้ลุงมีข้ออ้างเพิ่มมาอีกข้อเว้ยวันเสาร์จ่ายยากเว้ย กลับมาเล่นก่อนเวลา lucky time นิดนึงอ่ะยังไงมันก็ยังยากอยู่แน่นไง ข้ออ้างนะ ถ้าได้ หนึ่งพัน ลุงเลิกยอมเสีย หนึ่งพัน ยอมเล่น หนึ่งพัน ลองดูว่า สี่ร้อยแปดสิบ กว่าบาทนี้จะทำ หนึ่งพัน กลับมาได้ไหมนะวัดดวงวัดดวงดู คูณสี่ แม่ไม่ติดมา scatter โอ้ยอย่างน้อยๆน่าจะได้ bet สิบอีกสักห้าสิบหมุนเหรอวะ ตอนนี้แบบเหมือนจะมีสตินะพอทุนเหลือน้อยนะเริ่มเล่นแบบ bet ต่ำๆก็เล่นได้แล้วนะ <laughs> ตอนขาดสติแม่งยัดไป bet สามสิบนะทุนยังมีไงตอนนั้น พอตอนทุนจะหมดนี่ bet สิบก็เล่นได้นะรู้สึกว่าลุ้นสนุกด้วยนะ เอ้ยสามช่องต้องติดละมั้ง ยังไม่ติดยังไม่ติด ไอ้ยาอุ้ยยังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่ โบเข้าไปแปดช่องขั้นต่ำแล้ววะที่ได้อ่าเข้าจนได้เว้ยเอาสิขอหนึ่งพันกลับมาก่อนขอหนึ่งพันกลับมาก่อนสิบหมุนฟรีนะ สิบหมุนฟรีรอบนี้มา หมุนหนึ่งโอ้คูณห้าแม่งไม่ติดคำนวณไม่ติดคำนวณ โอ้โหสามหมุนแม่งคำนวณไม่ติดเลยสี่หมุน อุ้ยดอกนี้อุ้ยคูณยี่สิบห้าเอาอีกเอาอีกคำนวณอีกแม่โอ้โหสิบคูณยี่สิบห้าสองร้อยห้าสิบ อ่ะก่อนโตโผล่มาหน่อยนึงนะไปลุ้นกันให้มันถึงหนึ่งพันเถอะหนึ่งพันก็พอใจแล้วนะถ้าไม่ได้หนึ่งพันไม่เลิกเว้ย ไม่เลิกก็หมดเอาสองอย่าง สี่หมุนลูกติดไม่ติดแม่คูณห้าไม่มีคำนวณ คูณสิบห้าไม่มีคำนวณ คูณห้ามามีคำนวณละมีคำนวณละโอ้โหเบาไปสิบห้าบาทเอง ไปดูหมุนสุดท้ายกัน หมุนสุดท้ายโอ้ยดอกนี้สามสิบสองคูณห้าเอาอีกเอาอีกเออขยับขอนมอีกแม่ไม่ติดนะสามสิบห้าคูณห้าโอ้โหเกือบไปเกือบไปไม่ถึงนะแปดร้อยสามสิบสองถ้าแปดร้อยสามสิบสองไม่หยุดไปต่อ แม่งขอแค่หนึ่งพันกลับทำให้ไม่ได้ก็ไปกันต่อนะ มีคนสะกิดบอกพอก็ได้นะ <laughs> ยอมเสียไปพันสองไม่ยอมนะบอกแล้วว่าเอ้ย scatter แม่งต่อหน้าต่อตากูอีกแล้ว อีกสักรอบอีกสักรอบถ้ารอบนี้เข้าอีกรอบนี่ติดแน่นอนพันหนึ่ง ไอ้ย่าไม่ติด ข้างๆลุงกระซิบบอกว่าพอก่อนก็ได้นะยอมเสียไปเถอะ แม่งเป็นเจ้าแม่หรือไงมีอย่างรู้ว่ามันจะหมดหมดไม่ได้มันต้องชนะดิวะ หมดไม่ได้นะบอกเลย อืม ว้าไม่มีคำนวณเลยเซ็งอ่ามา ต้องให้บนก่อนถึงคำนวณจะติดแหมไม่ติด เจ็ดร้อยสิบบาทเจ็ดร้อยสิบบาทในหัวตอนนี้รู้ป่าวว่าคิดอะไรในหัวจะปรับเป็น bet ยี่สิบนะ โอเคไปกันต่อกันที่ bet ยี่สิบนะบอกแล้วถ้าไม่ได้ หนึ่งพัน ไม่เลิกนะเอาทุนกลับแค่พันเดียวเองเนี่ย ยอมให้เว็บตั้ง หนึ่งพัน นะกับอีกหนึ่งทางก็คือแม่งไม่ได้ก็เอาไปให้หมดเลยไป bet ยี่สิบอีกสามสิบหมุนยังเหมือนเดิมนะขอไม่เปิดเทอร์โบนะ เปิดเทอร์โบแม่งแดกอย่างไวอ่าลุ้นเว้ยสี่แถวโอ้ตกไปต่อหน้าต่อตาเนยมีอยู่อีกกี่อันห้าอันเนยมีห้าอันตอนนี้นั่งนับแล้วกูได้กี่อัน แม่งไข่กับหัวหอมเหมือนกันอีก อือหือไม่ได้ครบแปดอันว่ะเฮ้ยแม่หูยแอบได้ลุ้นแต่ไม่ติด มาให้อยากแล้วจากไป มากันต่อเนยอุ้ยตัวนี้อยากได้ตัวคูณไม่ติดอีกเหมือนเดิม ถ้าไม่เข้าข้างในก็ขอแตกกันข้างนอกก็ได้นะ โอ้ยได้ลุ้นอีกสามแถวตอนนี้เออคูณตกไปแล้วเร่ง scatter ไม่ติด สัญลักษณ์ลุ้นไข่ไก่กับหัวอุ้ยหัวหอมได้อยู่ไหมนั่นสองหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหไม่ติดอีกแล้ว เหนื่อยใจกับมันนั่งนับแปดตัวกับนั่งลุ้น scatter อีกอะไรก็ได้มันติดมาเหอะอุ้ยกล้วยอย่างเยอะ แม่ไม่ติดอีกสิบบาท พอเป็น bet ยี่สิบนิ่งเฉย เมื่อกี้เล่น bet สิบยังรู้สึกว่ามันสนุกมีคำนวณมีลุ้นแตกลุ้นอะไรอยู่มั่งนะ ขยับ bet สูงที่ไรแม่งนิ่งตลอด ก่อนหน้านี้ไป bet สามสิบแทบจะไม่มีคำนวณ กล้วยมาก่อน ไอ้ยากล้วยมาอุ้ยติดโอ้ยตัวคูณมาเยอะก็จริงแต่คำนวณยังไม่เยอะนะ เจ็ดหมุนลูกหกหมุน บ้าไม่ติดอีกละ สี่หมุนสุดท้าย อะไรของมันวะ แม่งจะมาไม่มาจะมาไม่มาอยู่นั่นนั่นแหละอารมณ์เสียขึ้นอีกขึ้นอีก ขอเล่น bet สิบสามสิบหมุนรอบนี้ไปเทอร์โบมั่ง สลับไปไปมามาแม่งน่าจะติดสักดอกเหรอวะ เล่นสอง scatter อุ้ย scatter เงียบมาคำนวณหน่อยอ่ะเอา คูณอ่ะคูณมาอีกเอาอีกเอาอีกแม่เบาเบายี่สิบเจ็ดคูณสองนะ สิบอุ้ยสามสิบสี่คูณโอ้มีคูณห้าเอาดิน่องไก่มาอีกเออขอน่องขอกุ้ง แม่ไม่ติดสี่สิบเก้าคูณห้าอุ้ยฝืนกลับมาหน่อยนึง เอาแล้วมึง เอาแล้วมึงสองร้อยสี่สิบห้าแม่งเสียดาย bet ไม่สูง ถ้า bet สูงนี่น่าจะดีกว่านี้ ไปต่อ โอ้โห มึงจ่ายกูนิดนึงมึงแดกกลับอย่างไวเลยเว้ยดูดิโอ้โหกว่าจะติดคำนวณมาเล่นกูไปเกือบร้อย สี่บาท แม่ตอนอยู่ bet ยี่สิบเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ทำไมไม่มาวะ โอ้ยน่องไก่ต้องเข้าแล้วนั่นไงน่องไก่กุ้งก็ต้องมาเหอะโอ้ยขอกุ้งขอคูณขอกุ้งขอคูณคูณมาแล้วคูณสี่เอาอีกสองร้อยกว่าเออผุบผุบโผโผอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหนแล้วสองร้อยสิบบาทกลับมาอีกนิดนึงอีก แม่งจะสุดไม่สุดจะสุดไม่สุดเหวี่ยงจังเลยเว้ย มาอุ้ย scatter หนึ่งตัวไอ้เหี้ยดีใจคิดว่าสองตัวสามตัว แม่งสนุกแบบนี้ขอเล่น bet ยี่สิบอีกสามสิบหมุน แอบลุ้นนะเพียงขอให้มันมาหนัก bet ยี่สิบมั่งเหอะ ใจคอแม่งจะมารางวัลก้อนโตแต่ bet สิบไม่ได้เว้ย กล้วยมา อ่าอย่านิ่งอุ้ยเต็มกระดานดีจังเลยโอ้มาดอกนี้สวยหกสิบสี่เออคูณสี่เอาดิ โผล่กลับมาหกร้อยสิบสี่บาทอ่ะสามสิบคูณต้องลงคูณสองอีกหกสิบเออเหมือนจะดูอาจจะเป็นเพราะถึงเวลา lucky time มันปรับอัตราการจ่ายไหมไม่รู้นะแต่ตอนนี้เพิ่งเข้า lucky time มาห้านาทีนะเริ่มรู้สึกเหมือนมันจะเดือดขึ้นไหมไม่รู้ลุงคิดไปเองไหมนะแต่ตอนนี้เริ่มจะมีการจ่ายกลับมานะ อุ้ยสิบห้าตัวคูณล่วงไหมไม่ล่วงแม่งเสียดายตัวคูณ มาหกบาท มานมกล่องต้องลงมาแล้วล่ะ ไม่ลงอีกไว้สิบหกบาท แปดบาท แม่งนี้ถ้าซื้อได้กูซื้อนะ <laughs> เนี่ยข้อดีของการเล่นเกมสายปั่นนะเวลามันแบบ เริ่มตึงมือมันไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็ยังต้องปั่นกันต่อนะแต่ถ้าเป็นสายอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวคูณลงมาหน่อยอุ้ยขอคูณตัวหนึ่งขอคูณ อายาหนึ่งร้อยกว่าคูณมาคูณมาตัวหนึ่งลูกจบไม่จบโอ้โหร้อยกว่าเยี่ยไม่ติดตัวคูณ โอ้โหมาดอกเมื่อกี้ถ้าคูณสี่ก็พอได้เลิกกันนะ <laughs> โอเค โอเค ลุงยอมแล้วข้างๆบอกว่ายอมเอาเท่านี้ก่อนก็ได้นะ ยอมเสียไปพันห้าร้อยบาทนะ อีกห้าร้อยบาทเดี๋ยวมาหาเกมเล่นดีกว่า เพราะว่าไม่อยากดันทุลังนะกูดูแล้วถ้าเกิดยังดันต่อมีหมดแน่นอนนะเห็นไหม Lucky Time ได้เวลาพอดีตอนนี้เดี๋ยวลุงขอไปเลือก Lucky Time เล่นสักเกมนะ จะเล่นเกมอะไรลองกดติดตามดูแล้วกันนะ เป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะ ไม่ชนะแต่กูก็ไม่หมดแล้ววะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย